บ้านมันก็คือบ้าน สิให้ไปอยู่ไกลปานใด สุดท้ายก็ต้องหาทางอันอวยคืนเมือ ต่อให้ไปอยู่ในห้องแอร์บ้านหลังหรูหรา แต่ก็ลืมที่นอนเก่าๆ ห้องนอนเก่าๆ ครัวไฟเก่าๆ เถียงนาห่างๆ อยู่บ้านเฮาบ่ได้ดอก ต่อให้มันบ่งามหูงามตาบ่หรูหราบ่เรียบร้อย บ้านมันก็คือบ้าน เป็นพื้นที่เก็บออมความทรงจำความผูกพันมาแต่น้อย เป็นพื้นที่โอบกอดความรู้สึกสุขเศร้าเหงาปวง จุดเริ่มต้นของความรู้สึกฮักหรือเกลียดดีใจหรือทุกข์ท้อสมหวังผิดหวัง เริ่มต้นอยู่ตรงนี้ มันคือบ้านเฮาไงครับ บ้านที่พึ่งพาธรรมชาติใช้ชีวิตสุขทุกข์ตามต้นทุนชีวิตบากบั่นอดทน สู้ชีวิตติดดิน บ่ออกจากบ้านก็บ่มีหน้าที่การงานหรูหรา บ่มีโอกาสก็แล่นค้นซอกหาบ่มีรถบ้านที่ดิน ก็ตั้งใจเฮ็ดงานเก็บเงิน อดแหน่อิ่มแหน่ มาเฮ็ดมาสร้างหาสุขให้โตเจ้าของ แล้วก็คนทางบ้าน
ลำดับต่อไปนะครับกับผมขออนุญาตเข้าสู่ลำดับพิธีการ
ปัญหาต่างๆมากมายผ่านมาทักทายอยู่ซุมื้อซุเว็น แต่หลายคนก็ผ่านมันมาได้ เทื่อแล้วเทื่อเล่า ความฝันความหวังคือสิ่งที่ไทบ้านเฮาหอบติดโตไปนำ ไปสานต่อก่อฝันให้สำเร็จอย่างใจคนหวัง เพราะเฮาซุคนเป็นความหวังของครอบครัว เป็นความหวังของหมู่บ้าน และเป็นความหวังของประเทศ เฮาซุคนมีค่า อย่าดูถูกเจ้าของเป็นเด็ดขาด ความสิ้นหวังมันเกาะกุมหัวใจสุผู้สุคนได้ตลอดเวลา แต่อย่างน้อยเฮาก็หาแนวเฮ็ดแนวแก้ ให้ความท้อแท้ท้อถอยในชีวิตมันหายไป ปานใบไม้แห้งหล่นลงดินผลัดเป็นใบเขียว ต้นไม้ผลัดใบเพื่อเติบโต สัตว์บางชนิดลอกคราบเพื่อเติบโต ส่วนคนเฮาใช้ชีวิตเพื่อเติบโต เส้นทางชีวิตในอดีตเป็นครูสอนเป็นบทเรียนความเจ็บช้ำเสียให้เฮาแข็งแกร่ง
มีทั้งหมด ก็คือที่หนึ่งที่สองที่สาม
คราบน้ำตาฮอยยิ้มเสียงหัวขวัญที่เคยผ่านมา
นะครับรวมแล้ว สามคลาสก็เก้าตัวนะครับ
สิบอกเขาว่าชีวิตต้องก้าวย่างตามทางไปจั่งใด
ด้านบน
อันใดเฮ็ดแล้วบ่ดีบ่มักบ่สบายใจ เฮาบ่เฮ็ด เฮามีชีวิตบ่ต่างจากคนทั่วไปสุขได้ฮ้องไห้เป็น มีความเป็นไทบ้านที่ปรับตัวเปลี่ยนแปลง ใช้ชีวิตตามยุคตามสมัยที่เปลี่ยนแปลงไป โหยหาความสุขในอดีตและอนาคต พยายามเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขอยู่ซุมื้อซุเว็น แต่ความสุขที่หลายคนแล่นวนนำหา มันอยู่ไสกันแน่ มันอยู่เทิงตึกสูงเสียดฟ้ากลางเมืองหรูหรา หรืออยู่ที่ใจของเฮาเอง
ผู้ชนะให้ได้เนาะ